สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง Antonio ของผมแล้วนะครับวันนี้เราจะพูดกันถึงเรื่องที่หลายๆคน คิดไม่ถึงหลายๆคน หาไม่เจอว่ามันคือปัญหาวันนี้เราจะมาขุดคุยปัญหานี้กันครับเจ้าของธุรกิจบางคนจะงงจะหาคำตอบไม่เจอว่าเอ๊ะทำไมธุรกิจเราขายได้มีกำไร แต่ทำไมเรามีเงินไม่มากพอที่จะใช้หนี้ธนาคาร วันนี้ผมมีเรื่องจริงที่ผมประสบพบเจอมาทำไมปัญหาของธุรกิจ SME ทั้งหลายมีกำไรมีรายได้ แต่ชำระหนี้ธนาคารไม่ได้จริงๆแล้วเนี่ยปัญหาคืออะไรรู้ไหมครับปัญหาคือมันเกิดมาจากค่าใช้จ่ายของครอบครัวที่มากเกินลูกค้าของผมหลายๆคนนะครับ มักจะเลี้ยงลูกที่เรียกว่า เป็นคุณหนูเป็นไฮโซจะเป็นค่าเล่าเรียนค่ากินอยู่ค่าเครื่องใช้ไม้สอยอะไรต่างๆผมเองก็เคยถามลูกค้าตรงๆว่าถ้าสมมุติว่าธุรกิจพี่มันไม่ดีไปแบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วไม่มีพี่อยู่หรือ พูดง่ายพ่อแม่ไม่อยู่แล้ว ลูกๆจะมีชีวิตอยู่เองได้ด้วยตัวเองไหม วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องการบริหารจัดการการเงินของครอบครัวรวมไปถึงบริหารจัดการการเงินของธุรกิจเพราะมันเกี่ยวเนื่องกันเพื่อที่จะให้ธุรกิจของคุณไม่มีปัญหาในระยะยาวในการผ่อนชำระหนี้กับธนาคาร ครับวันนี้เดี๋ยวจะอ่านบทความที่ผมเขียนเอาไว้นะครับในเพจแล้วก็ในเว็บไซต์ของ Antonio ของเรานะครับต้องขอออกตัวก่อนนะครับวันนี้เสียงอาจจะไม่ค่อยดีหน้าตาอาจจะเบลอๆนิดนึงนะครับเพราะว่าเมื่อคืนดูบอลดึกไปหน่อยนะครับอังกฤษ เจอกับสวิสนะฮะก็ดูกันไปจนถึงดวลจุดโทษเลยนะ ก็เลยหน้าตาเบลอๆเสียงอาจจะไม่ค่อยสดใสร่าเริงสักเท่าไหร่นะฮะพยายามจะทำให้เสียงสดใสร่าเริง อ่ะนะครับเรามาดูเนื้อหาสาระกันดีกว่า ผมก็ <coughs> ได้เขียนบทความนะครับในเพจของผมนะครับแล้วก็ลงในเว็บไซต์ด้วย นะ ชื่อบทความนี้เขียนไว้ว่าลูกเป็นเหตุทำไมเจ้าของธุรกิจ SME ถึงผ่อนไม่ไหว <coughs> มาที่ไปของบทความนี้เกิดมาจากการที่ผมได้พูดคุยกับลูกค้าท่านหนึ่งนะครับแล้วก็ลูกค้าหลายๆท่านของผมเนี่ยก็มักจะเป็นแบบนี้แหละแต่ผมก็เพิ่งมาฉุกคิดว่าเอ้ยผมน่าจะเขียนบทความนี้ขึ้นมาให้กับเพื่อนๆทุกท่านที่เป็นเจ้าของธุรกิจ SME แล้วกำลังมีลูกๆที่กำลังเรียนหนังสืออยู่นะครับลองฟังบทไม่ใช่สิลองฟังคลิปนี้ของผมดูนะครับอาจจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆก็ได้ ผมขออนุญาตอ่านไปเลยแล้วกันนะ อ่านไปพูดไปแล้วกันนะจะได้ฟังกันเพลินๆนะครับผมได้พบกับเรื่องราวมากมายนะครับเกี่ยวกับหนี้สินที่เจ้าของธุรกิจต้องเผชิญบางครั้งเนี่ยปัญหาหนี้ไม่ได้เกิดจากการดำเนินธุรกิจที่ไม่ดีนะครับธุรกิจยังดีอยู่นะครับแต่เกิดจากการจัดการเงิน จัดการการเงินภายในของธุรกิจและก็ครอบครัวซึ่งมันไม่เหมาะสมกันนะครับนี่คืออีกหนึ่งเรื่องราวที่จะเล่าให้ฟังในวันนี้ เรื่องราวของลูกค้านะครับเอาเป็นว่าลูกค้าท่านหนึ่งแล้วกันนะครับก็เราก็พูดคุยกันแต่เอาเป็นว่าหลายๆท่านก็คล้ายๆแบบนี้นะครับ ลูกค้าบอกว่าไม่เอาแล้วคุณอูอยากขายกิจการผมอยากขายกิจการพี่อยากขายกิจการเพราะว่าทำไปไม่เห็นกำไร ทำไปแล้วเหนื่อยกว่าจะหาเงินจ่ายหนี้ธนาคารได้มันเหนื่อยเหนื่อยมากเงินหมุนก็ไม่มีนะไม่รู้ยิ่งทำไปยิ่งไม่มีเงินทุนหมุนเวียนสุดท้ายเนี่ยผมก็ เรียกว่าพูดคุยสอบถามยอดขายเป็นยังไงต้นทุนนู่นนี่นั่นขอดูเอกสาร ธนาคารเป็นหนี้อยู่เท่าไหร่นู่นนี่นั่นสุดท้ายสรุปแล้วเฮ้ยพี่ บริษัทพี่ธุรกิจพี่มันมีกำไรนะ แต่ว่าเงินพี่มันหายไปไหนหมด <coughs> ค่าใช้จ่ายครอบครัวพี่เยอะเกินไปหรือเปล่าเดี๋ยวผมถามก่อนตอนนี้พี่ขับรถอะไรพี่มีหนี้สินอะไรบ้างหนี้สินส่วนตัวมีหนี้นอกระบบมีหนี้ญาติพี่น้องหรือเปล่า ตอนนี้ลูกๆเรียนหนังสืออยู่ที่ไหน ค่าใช้จ่ายครอบครัวเดือนเท่าไหร่ สุดท้ายคุยไปคุยมาถึงบางอ้อเลยครับ คือลูกเป็นเหตุ <laughs> ลูกแม่งกินใช้มากกว่าพ่อแม่หลายสิบเท่าเลยเอางี้แล้วกันและก็เอาเงินที่เป็นกำไรของธุรกิจเนี่ย เอาออกไปใช้จ่ายส่วนตัวในส่วนของลูกมากเกินไปมากกว่ากำไรด้วยซ้ำนะครับ ธุรกิจเนี่ยนะครับต้องบอกว่า เราจะทำธุรกิจเนี่ยสำคัญที่สุดเลยก็คือการทำบัญชีนะ ถ้าคุณไม่ทำบัญชีเนี่ย คุณจะไม่รู้เลยว่าคุณจะต้องใช้จ่ายเงินเท่าไหร่ นะหลายคนบอกว่าถ้าไม่รู้ว่าต้องใช้จ่ายเงินเท่าไหร่แล้วทำไมธุรกิจกูอยู่รอดมาได้ล่ะ ธุรกิจคุณอยู่รอดมาได้เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะคุณกู้เงิน คือพูดง่ายคือคุณทำธุรกิจเก่ง วอลลุ่มสมมุตินะ <coughs> ยอดขายต่อปีปีละล้านนะตอนนั้นนะสมมตินะเอาลองนึกภาพตามผมนะครับ สมมติว่าคุณเริ่มทำธุรกิจแล้วคุณก็มียอดขายปีละล้านเดือนละเกือบแสนนะเอางี้แล้วกัน กำไรสัก 20% นะฮะกำไรสัก20เอากำไรเอาเดือนละ ยอดขายปีละ1.2 ล้านแล้วกันยอดขายปีละ1.2 ล้านเท่ากับกำไรยอดขายเดือนละแสน ตอนนั้นก็ทำกัน2คนผัวเมียหรืออาจจะทำคนเดียวนะกำไรสัก 10% นะฮะ กำไร 10% ก็เท่ากับเดือนละหมื่นโอ้กินใช้แบบเดือนละหมื่นนะแล้วตอนนั้นก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันกำไรแค่เดือนละหมื่นนะ มันก็ต้องกินใช้จ่ายประหยัดแล้ว ทุกวินาทีทุกลมหายใจคุณก็ทุ่มเทกับการทำงานทุ่มเทกับการสร้างธุรกิจของคุณ นะครับ <coughs> โอเคเริ่มขยายกิจการเริ่มมียอดขายมากขึ้นเริ่มมีลูกจ้าง นะเริ่มมีชื่อเสียงในวงการนะครับก็เริ่มมีธนาคารเข้ามาหาเฮ้ยพี่ขยายกิจการพี่ต้องโตกว่านี้เอาเงินไป นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกิจการจากที่มันเล็กๆเนี่ยคือพูดง่ายคือธุรกิจ SME เนี่ย <coughs> มันจะถูกดองด้วย limit แค่นี้คุณนึกภาพไหมผมก็ตอบไม่ได้ว่ามันจะ limit อยู่แค่ตรงไหนแต่ว่ามันจะมี limit ของมันเนี่ยธุรกิจ SME อ่ะ ถ้าคุณไม่สามารถหลุดพ้น limit นี้ขึ้นไปได้แล้วเขาเรียกว่า คุณไม่สามารถเอาชนะแรงโน้มถ่วงของโลกได้คือคุณจะหลุดแบบเหนือชั้นขึ้นไปเลยเป็นรายใหญ่ไปเลยจนเป็น corporate เป็นธุรกิจใหญ่ๆในประเทศไทยไปเลยอันนั้นนะถือว่าโอเคแต่ถ้าเกิดคุณหลุดพ้น แรงดึงดูดของโลกแรงดึงดูดของธุรกิจ SME ไม่ได้ค่า G อ่ะคุณดึงดูดมันไม่ได้คุณหลุดมันไม่ได้อ่ะคุณก็จะดองอยู่แค่นี้เอาว่าสูงสุดคุณจะโตอยู่แค่นี้เอาเป็นว่าขอบของ กรอบเฟรม กล้องผมอยู่ตอนเนี้ยคุณจะได้อยู่แค่นี้คุณจะไม่ทะลุไปเลยอ่ะคุณทะลุไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย นึกภาพไหมจากตรงเนี้ย <coughs> กรอบอยู่ตรงเนี้ยแต่ตอนนี้คุณเริ่มแค่ตรงเนี้ย พอคุณเริ่มตรงเนี้ยแบงก์มันจะมองแบงก์มันรู้อยู่แล้วว่าคุณน่ะได้กรอบแค่ตรงนี้แหละแล้วเดี๋ยวพูดง่ายๆคือจากตรงนี้ไปถึงตรงเนี้ย แบงก์มันจะหลอกกินดอกเบี้ยคุณไปเรื่อยๆจนถึงจุดเนี้ยที่คุณจะไปต่อไม่ได้แล้ว ธนาคารมันจะรู้แล้วว่าคุณไปต่อไม่ได้มันจะหลอกกินดอกเบี้ยคุณไปเรื่อยๆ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 และมันจะให้คุณเพิ่มหลักทรัพย์เข้าไปเรื่อยคือพูดง่ายมันขูดเลือดขูดเลือดขูดเนื้อคุณไปเรื่อยๆทำงานเพื่อใช้หนี้มันไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือมุมมองของธนาคารผมบอกเลยนี่คุณคือมุมมองของธนาคารและนี่ก็คือมุมมองของผมด้วยเพราะทุกวันนี้ผมก็ปล่อยกู้ด้วยผมก็มีมุมมองแบบนี้เหมือนกัน นะฮะ ลูกค้าอยากทำธุรกิจทำเลยครับลุยเลยลุยเลยครับพี่ให้กำลังใจเขาเงินพอไหมเงินไม่พอเติมเงินเข้าไป เพราะเรารู้แล้วเขาเป็นคนดีนะเรียกว่าธุรกิจผมเวลาผมจะให้กู้ต้องบอกว่าผมใช้หลักการคือ character เป็นคนดีไม่เบี้ยวหนี้ตั้งใจชำระหนี้แบบนี้ใส่เงินเข้าไป บิวให้เขาธุรกิจเขาโตจนสักวันหนึ่งเนี่ยธุรกิจเขาไปไม่รอดไปไม่รอดไปไม่ได้ละ แต่จังหวะที่เขาไปไม่รอดไปไม่ได้เนี่ยเขาจะฝืนอยู่ตรงเนี้ยอยู่ประมาณสัก10 ปีเนี่ย คุณกินดอกเบี้ยจนอ้วนแล้วล่ะ <laughs> นะและสุดท้ายเขาไปไม่รอดก็ฟ้องยึดทรัพย์บังคับคดีขายทอดตลาดมีหลักประกันเนี่ยไปกลัวอะไรนะกินดอกเบี้ยไปจนอ้วนแล้วนี่คือมุมมองของธนาคารนะผมบอกเลย มุมมองธนาคารมองแบบนั้น นี่คือกรอบที่คุณจะโตได้เต็มที่ธุรกิจ SME และนี่คือจุดเริ่มต้นของคุณ คุณเริ่มตรงนี้มันมีแกลบเยอะธนาคารใส่เงินให้คุณโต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  คุณจะเริ่มสะสมทุกอย่าง ทีนี้จากตรงนี้จนถึงตรงนี้คุณจะไม่รู้หรอกว่าถ้าคุณไม่ทำกำไรงบกำไรขาดทุนจริงๆคุณจะไม่รู้หรอกว่า กำไรเดือนนึงเนี่ยคุณต้องใช้เท่าไหร่นะแล้วในช่วงที่คุณจากเด็กๆน้อยตรงนี้จนถึงโตจนถึงหลุดกรอบจะยังไม่หลุดกรอบตรงนี้ ชีวิตคุณเอาไงเอาเริ่มจากยอดขายเดือนละแสนใช้จ่ายจุกกิ๊กอ่ะเริ่มมีภรรยา หรือเริ่มมีสามีหรือเริ่มสร้างครอบครัวกัด เขาเรียกว่ากัดก้อนเกลือกินกันอดทนกินกันสู้ชีวิต <coughs> ขยันทำงานไม่แทบจะไม่ใช้ชีวิตเลยเขาใช้คำว่าไม่ใช้ชีวิตคือไม่ใช้ชีวิตแบบมีไลฟ์สไตล์เที่ยวกินดื่มไม่มีเลยทำงานอย่างเดียวนะครับโอเคพอถึงจุดจุดหนึ่งเริ่มมีตังค์แล้ว นะครับธนาคารก็ให้กู้ <coughs> เริ่มมีตังค์จุดแรกๆของคุณเนี่ยคุณจะไม่ใช้จ่ายเกินกำไรของธุรกิจคุณแน่นอนคุณจะไม่ใช้จ่ายเกินกำไรมีกำไรเท่าไหร่คุณจะใช้น้อยกว่ามีคุณจะเอาเงินไปต่อยอดโดยส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น อ่ะโอเคพอเริ่มสร้างครอบครัวเริ่มมีลูก เราก็อยากจะให้ลูกเราเรียนอินเตอร์เราก็อยากจะให้ลูกเราเรียนโรงเรียนดีๆใช้ชีวิตที่เป็นคุณหนูเหมือนที่เราไม่เคยเป็น นะ <coughs> โอเคทีนี้ อันนี้ตอนนี้คุณจะไม่รู้ละว่ากำไรของธุรกิจคุณเนี่ยกำไรเดือนละเท่าไหร่ คุณจะไม่รู้ละเพราะว่าการทำธุรกิจเนี่ยถ้ามันเป็นการหมุนเวียนต่อเนื่องไปเรื่อยๆเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง ธุรกิจ trading ต่างๆนะคุณจะรู้แค่ว่ายอดขายมันน้อยยอดขายมันน้อยปีนี้ยอดขายน้อยเดือนนี้ยอดขายน้อยเดือนนี้ยอดขายเยอะสต็อกเยอะ คือคุณจะรู้อยู่แค่นี้แต่คุณจะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วกำไร <coughs> มันเท่าไหร่กันแน่นะครับ พอคุณไม่รู้ว่ากำไรมันเท่าไหร่กันแน่ทีนี้ยุ่งแล้วยุ่งตรงไหนเพราะว่าอะไรคือไลฟ์สไตล์คุณไม่ใช่แล้วไงคุณไม่ใช่สองผัวเมียที่ ร่วมก่อตั้งร่วมทำธุรกิจกันมาแล้วไงไลฟ์สไตล์คุณไม่ใช่แบบนั้นแล้วไงคุณต้องมีลูกนะมีลูกเรียนโรงเรียนอินเตอร์อนุบาล2ภาษา3ภาษา <laughs> ผมก็ไม่รู้นะ เริ่มต้องมีกิจกรรมให้ลูกเรียนไป เรียนอะไรต่างๆนะที่เขาจะมีกิจกรรมต่างๆ ที่ออกมา support เด็กๆพอลูกเรียนมัธยมเรียนประถม มีเพื่อนในโรงเรียนที่เป็นเจ้าของธุรกิจลูกเจ้าของธุรกิจเหมือนกันนะครับไฮโซ ลูกมีโทรศัพท์ก็ต้อง iPhone ต้องมี iPad ใช้ Android ใช้ Samsung ไม่ได้นะครับ จะต้องมีรถตู้ไปรับไปส่งลูกที่โรงเรียนนะครับต้องเป็น Alphard รุ่นเก่าไม่ได้เสียฟอร์ม <laughs> นะอย่างผมเองมีผมถามว่าผมมีรถตู้ผมมีรถตู้ผมอายุ10กว่าปีครับรถตู้รุ่นเก่านะครับเอาไว้เวลาไปไหนมาไหนกับลูกน้องหลายๆคนไม่ใช่ว่านั่งรถกันไป 3-4 คันนั่งรถไปคันเดียวมันบรรทุกพร้อมกันคันเดียวจบไปหาลูกค้า อ่ะนอกเรื่องนิดนึง นะ <coughs> ต้องมีรถตู้ต้องมีไลฟ์สไตล์ต้องพาลูกไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์ ต้องพาลูกไปเที่ยวญี่ปุ่น อะไรก็ว่าไป นะ <coughs> จังหวะจากตรงนี้จนถึง peak เนี่ยเอาว่าคุณเริ่มจะ peak ตอนทำธุรกิจมาสัก10ปีเนี่ย คุณ peak แล้ว ยอดขายคุณจะไม่โตไปกว่านั้นละคุณจะถูกดองอยู่แค่นั้นเพราะคุณเป็นแค่ SME แต่คำถามหลายคนบอกว่าเฮ้ยแสดงว่าธุรกิจเราโตนะเว้ย เพราะว่าขนาดเราใช้จ่ายกันเดือนละอ้าวโอเครู้แล้วใช้จ่ายเดือนละ 200,000 ของครอบครัวไม่รวมค่าผ่อนรถผ่อนบ้าน โดยเฉลี่ยนะค่าเทอมลูกเลยใช้จ่ายเดือนละ 200,000 ครอบครัวไม่รวมค่าผ่อนรถผ่อนบ้านเฮ้ยกูก็อยู่ได้นี่หว่าแสดงว่าธุรกิจกูกำไรเยอะ <coughs> แต่จริงๆแล้วธุรกิจคุณไม่ได้กำไรเยอะเลยนะครับเพราะอะไรครับ คุณ ถ้าคุณมาทำบัญชีดูจริงๆเนี่ย คุณจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น อ่ะผมยกตัวอย่าง2ธุรกิจ <coughs> ธุรกิจรับเหมาก่อสร้างคุณมาเริ่มดูแล้วเฮ้ยตอนนี้เช็คดิเป็นหนี้แบงก์อยู่เท่าไหร่ ฝ่ายบัญชีตอนนี้เป็นหนี้ตัว PN เท่านี้ขายรถเช็คเท่านี้ เป็นหนี้DLC ที่ไว้สั่งสินค้ากับซัพพลายเออร์เท่านี้และยังมีหนี้ซัพพลายเออร์อีกต่างหากเท่านี้ วงเงิน OD เท่านี้ ดูซิทุกอย่างวงเงิน OD ก็เต็ม <coughs> นะครับตัว PN ก็เต็ม นะDLC ที่สั่งสินค้าก็เต็มนะครับ เงินกู้ไม่เต็มอยู่แล้วเพราะเงินเป็นเงินกู้นะ ทีนี้มาดูซัพพลายเออร์ค่าวัสดุก่อสร้างโอ้โหติดเขาบานเลยแต่ก็ยังพอหมุนไปได้นะครับ อันนี้คือฝั่งหนี้สิน นะฝั่งหนี้สินก็คือฝั่งหนี้สินทั้ง เจ้าหนี้ธนาคารแล้วก็หนี้ซัพพลายเออร์เจ้าหนี้ธนาคารเป็นหนี้อยู่40ล้าน เป็นลูกหนี้ซัพพลายเออร์อีก10ล้านเป็นหนี้ทั้งหมด50ล้าน <coughs> มานี้มาดูฝั่ง รายได้บ้างรายรับคือลูกหนี้การค้า คืองานก่อสร้างตามไซต์งานที่เราไปสร้างๆดูสิ งวดงานที่สร้างโรงงานเนี่ย อีกเหลืองวดเดียว ก็จะจบงานแล้วต้องเหลือเงินเก็บจากลูกค้าอีกเท่าไหร่10ล้านเฮ้ยเหลือตั้ง10ล้านแต่ลูกน้อง project manager บอกพี่เฮีย อีก10ล้านเนี่ยเราได้เงินจากลูกค้าจริงครับแต่เฮียต้องเอาเงินฉีดเข้าไป5ล้านเพื่อไปก่อสร้างให้เสร็จทั้งค่าแรงค่าของเฮียถึงจะได้เงินกลับมา10ล้านคือพูดง่ายๆคือต้องหาเงินไปใส่5ล้านเพื่อได้เงินคืน10ล้านก็เท่ากับได้เน็ตแค่5ล้านเฮ้ยเหลือเน็ตแค่5ล้านเองเหรอวะครับ <coughs> โอเคมีงานราชการต่างๆเบิกงวดงานไปหมดแล้วครับเฮียแต่ปรากฏว่าเฮียมี retention ที่จะได้ประมาณ 10% อีกประมาณ40ล้านครับ โอเคเดี๋ยวพอครบระยะเวลาก็จะได้เงินคืนประมาณ 10% ของ40ล้านก็คือ4ล้าน <coughs> ได้เงินคืนมา4ล้านเท่ากับว่าเฮียจะมีเงินส่วนต่างประมาณ4ล้านกับ5ล้านก็คือ9ล้าน นะ แล้วตอนนี้มีเงินในบัญชีเท่าไหร่บริษัทมีอยู่ประมาณ3ล้านเท่ากับทั้งเนื้อทั้งตัวบริษัทมีเงินอยู่มา12ล้าน แต่เฮียมีหนี้ธนาคารอยู่50ล้าน นึกภาพออกยังเท่ากับเฮียติดลบเกือบ40ล้าน แต่ถามว่าเฮ้ย แล้วไม่มีทรัพย์สินเลยเหรอเอามีบ้านไงมีบ้านอยู่เอาบ้านก็20ล้านเอาโอเคไม่เป็นไรบ้านนี้ไม่เกี่ยวสินเชื่อธุรกิจเมื่อกี้นะบ้าน20ล้านติดหนี้ธนาคารอยู่ประมาณ17ล้าน นะบ้านหลังใหญ่ไง แต่ว่าบ้านหลังเนี้ยถ้าจะขายเร็วๆอ่ะประมาณ20ล้านขายได้ นะ <coughs> แต่ติดหนี้ธนาคารอยู่17ล้านถ้าขายได้เหลือส่วนต่าง3ล้านเอามาช่วยพยุงตรงนี้ แล้วมีอะไรมีรถนี่อย่าไปพูดถึงค่าผ่อนไฟแนนซ์ค่างวดไฟแนนซ์กับไอ้มูลค่ารถมันแทบจะติดลบด้วยซ้ำนะครับสุดท้ายปรากฏว่าเฮียเจ้าของธุรกิจรับเหมาก่อสร้างรายเนี้ย ติดลบนะครับเพราะว่าไม่เคยดูกระแสไม่เคยดูงบดุลเลยนะครับรู้แต่ว่าหมุนไปหมุนมาเรื่อยๆ สุดท้ายเนี่ยเฮียบอกไม่ได้ละกูต้องไปกู้เงินแบงค์เพื่อสำรองธุรกิจ นะครับไปยื่นกู้แบงค์แบงค์ถามเอาตอนนี้รับงานอะไรบ้างอ๋อเหลืองานราชการอยู่เท่านี้แล้วตอนนี้งานในมือมีอะไรบ้างตอนนี้ไม่มีเลยนะเพราะว่าตอนนี้มันแข่งขันราคากันสูงผมเลยไม่ได้บิดประมูลสู้อะไรเลยนะแล้วตอนนี้งบประมาณล่าช้าด้วยนะปีนี้งบออกล่าช้า <coughs> สุดท้ายแบงค์บอกว่าไม่ให้กู้ <laughs> นะครับ ปรากฏว่าไอ้เงินกู้ที่มีกับแบงค์40-50 ล้านเนี่ยเฮียเขาก็มีโกดังมีโรงงานที่ไปค้ำประกันอยู่ นะ แบงก์บอก ไปไม่รอดแล้วคุณน่ะตีทรัพย์ชำระหนี้ให้ผมไหมหรือไม่คุณก็ขายโกดังโรงงานมาใช้หนี้ นะครับ เฮียก็พยายามขายโกดังขายโรงงานขายมันไม่ได้สักทีแบงก์บอกเอามาตีทรัพย์ชำระหนี้แล้วจบ แต่ปรากฏว่าหนี้ที่เฮียกู้มา 40-50 ล้านเนี่ยมีบสย.ค้ำประกันอยู่แบงก์บอกไม่สนผมเคลมบสย.เสร็จปุ๊บผมเอาหลักทรัพย์ค้ำประกันคุณ ตีทรัพย์ชำระหนี้แล้วจบหนี้ไปนะสรุปคือเฮียไม่เหลืออะไรเลย เฮียไม่เหลืออะไรเลยแถมเป็นหนี้บสย.อีกประมาณ10กว่าล้าน นะครับแล้วยังเป็นหนี้ซัพพลายเออร์อยู่อีก10กว่าล้าน บ้านก็ขายทิ้งไปหมดแล้วสรุปเหลือเงินเหลือหนี้อยู่ประมาณ20กว่าล้าน เฮียไม่เหลืออะไรเลยนะครับ ลูกเฮียก็ยังเรียนไม่จบมหาลัย นะครับนี่คือตัวอย่างแรกในธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง ตัวอย่างที่2ธุรกิจซื้อมาขายไปหรือทำอุตสาหกรรมก็แล้วแต่คล้ายๆกัน เริ่มซื้อมาขายไปธุรกิจเริ่มขายดีนะครับธนาคารเริ่มเข้ามาหา นะครับให้วงเงินอะไรดีเอาเฮ้ยเฮียขายดีมากเลย เฮียเอาเงินกู้ไปเอาไปสร้างโกดัง สต็อกสินค้าเยอะๆเวลาสต็อกสินค้าเยอะๆเฮียมีซื้อของมาทีเยอะๆเฮียจะได้ต้นทุนที่ถูกลงเฮียจะไปแข่งขันก็ชนะเขาตลอดเพราะต้นทุนเฮียถูกลงเราสนับสนุน เอาเงินกู้ไปสร้างโกดังนะครับสั่งของมาเต็มโกดัง นะครับธุรกิจเริ่มดีกิจการเริ่มรุ่งเรืองนะครับยอดขายปีเป็นร้อยล้านนะครับกำไรสัก 5% 10% เฮียมีรถเยอะมีลูกน้องดูแลเยอะ นะครับชีวิตเฮียเริ่มหรูหราฟู่ฟ้านะครับลูกเฮียก็ต้องหรูหราฟู่ฟ้าตามพ่อไปด้วยนะครับเรียนหนังสือโรงเรียนอินเตอร์นะฮะ ไป summer นะทุกปีก็ต้องไป summer กับเพื่อนๆนะเฮียมีลูก3คนก็เรียนอินเตอร์3คนนะไป summer กับเพื่อนๆทุกปีทั้ง3คนเหมือนกันนะลูกเมียก็กินอยู่ใช้จ่ายอยู่สบายเดือนหนึ่ง 3-4 แสน 4-5 แสนกินใช้ นะครับรวมผ่อนบ้านผ่อนรถก็500,000เข้าไปละ นะครับหมุนไปหมุนมาหมุนไปหมุนมาปรากฏว่า ช่วงหลังเฮ้ยยอดขายมันเริ่มตกเว้ยทำไมอ่ะมันมีคู่แข่งเยอะเฮียเนี่ยเดี๋ยวสักพักตรงนี้มันก็จะมีแมคโครเข้ามาเปิดแข่งกับเฮียละ นะตรงนั้นเดี๋ยวก็จะมีโลตัสมาเปิดแข่งกับเฮียแล้วตอนนี้ คนเกษตรกรมัน ผลผลิตไม่ดีนะข้าวราคาไม่ดีมันราคาไม่ดีนะฮะข้าวโพดราคาไม่ดีทุกอย่างเกษตรกรราคาไม่ดีหมดปุ๋ยก็แพงนะ เกษตรกร ชาวบ้านไม่มีตังค์นะไม่ซื้อเหล้าไม่ซื้อเบียร์ไม่ซื้อของกินของใช้กันละยอดขายตกฮวบลงนะฮะจากยอดขาย100เหลือ 50 ยังดีนะบางรายเหลือ 30 พอยอดขายตกทำไงดีอ่ะ <coughs> นะไม่มีเงินหมุนเวียน OD เริ่มตึงขายของได้เก็บเงินได้ นะไม่เอาไปหมุนไม่เอาไปกบ OD เอามากินใช้ขายของได้ไม่เอาไปกบ OD เอามากินใช้จ่ายแต่ดอกเบี้ยจ่ายเงินกู้ ไม่กินใช้ผ่อนรถผ่อนบ้าน สุดท้ายยอดขายตกมาประมาณ3ปี ปรากฏว่าเฮียก็ยังอยู่ได้เพราะอะไรฮะอยู่ได้เพราะเอาสต็อกสินค้าที่อยู่ในโกดังเต็มไปหมดเนี่ยเอาไปขาย แต่ไม่ซื้อสินค้าใหม่มาเติมแต่ซื้อมาเติมก็ซื้อนิดๆหน่อยๆนะ <coughs> ซื้อมาเติมจากซัพพลายเออร์ก็เป็นหนี้ซัพพลายเออร์อีกนะขายของเดือนนี้ขายได้5ล้านไปซื้อของมาเติมแค่2ล้านเดือนนี้ขายได้อีก5ล้านซื้อของมาเติมอีก2ล้านเท่ากับทุกเดือนติดลบสต็อกหายไปเดือนละ3ล้าน3ล้าน3ล้านผ่านไปไม่ถึงปีสต็อกหายเกลี้ยงไม่มีสต็อกเหลืออยู่แล้ว นะ เพราะชีวิตเฮียยังใช้ชีวิตเหมือนเดิมลูกเมียยังใช้ชีวิตเหมือนเดิมทั้งที่วิกฤตมันมาแล้วเพราะยอดขายมันลงแต่ไม่รู้ว่าเรายังใช้ชีวิตเหมือนเดิมนะครับสุดท้ายเนี่ยสต็อกไม่เหลือเลยเหลือกระจ๋อมแกแจมนะเหลือไม่ถึง 5-6 ล้านจากสต็อกเกือบ100สต็อกไม่เหลือเลยสต็อกสินค้าเหลือแค่ 5-6 ล้าน ภาระหนี้ธนาคารยังมีเต็มเหยียด 40-50 ล้าน ภาระหนี้กับซัพพลายเออร์ไม่ว่าจะเป็น เหล้าเบียร์นะฮะ ขนมสั่งตรงมาจากโรงงานนู่นนี่นั่นเป็นหนี้เขาเพียบ นะ สุดท้ายธนาคารก็ไม่ให้กู้เพราะพอธนาคารดูเฮ้ยยอดขายเฮียตกสต็อกเฮียก็ไม่เหลือ แล้วเฮียดันไปพูดว่ามีหนี้ซัพพลายเออร์อยู่อีกคราวนี้ซวยเลยธนาคารไม่ให้กู้ละ <coughs> นะไปไม่รอดแล้ว ลูกๆทั้งหลายที่เรียนอินเตอร์ก็ไม่ต้องเรียนแล้วมั้งนะจะไปซัมเมอร์ก็ไม่ต้องไปละนะครับนี่นะครับคือเหตุผลที่ นะเหตุผลที่ ธุรกิจ SME ในประเทศไทยหลายๆที่เจ๊ง อย่าโทษคนอื่นผมบอกเลยสภาวะเศรษฐกิจอ่ะมันก็ไม่ดีส่วนหนึ่ง นะครับไม่ว่าจะเศรษฐาประยุทธ์หรืออะไรก็ตามอ่ะนะ แต่ต้องโทษตัวเองด้วยดูโทษตัวเองดูหรือยัง รู้หรือยังว่าธุรกิจตัวเองเป็นยังไงกำไรขาดทุนเดือนละเท่าไหร่รู้หรือเปล่าและที่คุณกินใช้ทุกเดือนมากกว่ากำไรที่คุณมีมาตลอด แต่ที่คุณกินใช้ได้เพราะคุณนะเอา OD มาใช้ OD อ่ะ OD อ่ะ วงเงิน OD ของคุณที่มีอยู่นี่แหละ ตัว PN ของคุณที่มีอยู่นี่แหละเอามาใช้จนมันกินทุนจนหมดสต็อกไม่เหลือเหลือแต่หนี้ กับซัพพลายเออร์ สุดท้ายไม่เหลืออะไรเลยนะครับ แต่ธนาคารมันได้ดอกเบี้ยคุณไประยะเวลา10ปีและตรงเนี้ยช่วงเนี้ยที่คุณโตเนี่ยแล้วพอคุณโตไปอีก10ปีเนี่ยเอาเป็นว่า20ปีเนี่ยธนาคารมันกินดอกเบี้ยคุณจนอ่วมแล้ว และทรัพย์สินที่คุณไปค้ำประกันกับมันอยู่มันก็คุ้มค่าของมันก็ยึดทรัพย์ขายทอดตลาด สุดท้ายเราไม่เหลืออะไรเลยนะครับเพราะว่าเราไม่ เรียกว่าไม่ดูงบกำไรขาดทุนของกิจการเองและเรายังใช้ชีวิตที่ ที่ไม่ดูว่ากำไรเหลือเท่าไหร่คุณยังใช้ชีวิตกำไรคุณมีแค่เดือนละ 50,000 แต่คุณมีค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายหนี้ธนาคารเดือนละ 300,000 เงี้ย แต่คุณก็ยังใช้ชีวิตเหมือนยอดขายคุณมี10 ล้านเหมือนเดิม ไม่ได้นะครับนี่นะครับคือ เรื่องจริงของธุรกิจ SME ทั้งหลายที่ผมเจอมานะเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆท่านไหนที่มีธุรกิจหรือเป็นเจ้าของธุรกิจ SME และคุณทำตัวแบบที่ผมกำลังเล่าให้ฟังอยู่เนี่ยนะ <coughs> ผมบอกเลย รีบปรับตัวซะถ้าคุณยังปรับตัวทันนะยังไม่สายนะครับค่อยๆกอบกู้ธุรกิจตัวเองขึ้นมาใหม่นะอันนี้ฝากไว้นะครับท่านเจ้าของธุรกิจ SME ทั้งหลายผมบอกเลยว่า นี่แหละคือปัญหาหลักปัญหาใหญ่ที่พวกท่านจะเจอและพวกท่านกำลังเจออยู่ด้วยซ้ำผมบอกเลยรีบไปปรับตัวปรับใจกันนะปรับใจปรับการใช้ชีวิตนะครับ ถ้าหลายคนบอกว่าโอ้ ตอนนี้เริ่มมีปัญหาจริงๆแล้วคุณอู๋ทำไงดี อยากให้บริษัทคุณอู๋ช่วยแก้หนี้ให้หน่อยช่วยมาเป็นที่ปรึกษาการเงินให้หน่อย ยินดีมากเลยครับ <laughs> ยินดีจริงๆว่าคลิปนี้ทำเพื่อการนี้โดยเฉพาะเพื่อที่อยากที่ให้เจ้าของธุรกิจ SME ทั้งหลายมาจ้างผมนะ มาว่าจ้างบริษัท Antonio ไปเจรจาหนี้ให้ได้จริงๆบางครั้งอาจจะยังไม่ถึงขั้นเจรจาหนี้เราจะดูแลกันก่อนนะครับก็ยินดีนะครับยังไงฝาก ดูเขาเรียกว่าไงกดติดตามกด subscribe ช่องแล้วกันปิดคลิปละจบคลิปละ <coughs> นะเสียงเริ่มไม่ได้ละนะฝากกดติดตามกด subscribe ช่องกดกระดิ่งด้วยนะครับมีคลิปใหม่ๆเคล็ดลับทางการเงินดีๆจะได้ไม่พลาดนะครับแล้วเดี๋ยวดูรายละเอียดท้ายคลิปนะครับว่าติดต่อผมช่องทางไหนบอกไปเลยแล้วกันเบอร์ติดต่อนะครับ 0656264545 นะครับ LineID @antonio นะครับเดี๋ยวดูท้ายคลิปนะสำหรับวันนี้ก็เป็นกำลังใจให้เจ้าของธุรกิจ SME ทุกท่านนะครับสู้ๆนะฝ่าฟันอุปสรรคและปรับเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์และดูแลลูกๆของคุณให้ เขาเรียกว่าเท้าติดดินนะครับ สู้ชีวิตเหมือนที่พ่อเหมือนที่คุณนะเคยทำมา ดีกว่าโตขึ้นเขาจะได้แข็งแรงแข็งแกร่งนะครับก็วันนี้ฝากไว้ตามนี้วันนี้ผมไปแล้วฮะสวัสดีครับ